อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการคาดหวังของท่านนายกรัฐมนตรีกับอาหารประเภทหนึ่งเขาเรียกอาหารฮาลาลนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ซึ่งตอนนี้เองมีการพร้อมจะผลักดันแล้วครับตั้งศูนย์อุตสาหกรรมฮาลาลหวังขยายตลาดสินค้านี้ให้มีโอกาสมากขึ้นในอนาคตครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับโพสต์ผ่านแพลตฟอร์ม Facebook ว่าวันนี้ตนเองได้ร่วมพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม กับทีมผู้บริหารถึงศักยภาพอุตสาหกรรมฮาลาลของไทย ซึ่งขณะนี้รับทราบแล้วว่าสูงแท้ๆเลยสูงมากๆ ปัจจุบันไทยเราส่งออกอาหารฮาลาลในปี 66 สูงถึง 216,698 ล้านบาท 200,000 กว่าล้านนะฮะถือเป็นอันดับ 11 ของโลกและ 3 ในอาเซียน เรามีผู้ผลิต 15,000 ราย และมีร้านอาหารฮาลาลมากกว่า 3,500 ร้านด้วยกันนะครับ
ใช่แล้วครับ แต่ถ้ามองระดับโลกเนี่ยอุตสาหกรรมฮาลาลนะครับมีมูลค่าสูงถึง 2.1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ แล้วก็มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยร้อยละ 7.5 ต่อปีครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยได้ส่วนแบ่งจากตลาดเพียง 2.7%นะครับลดลงจาก 10 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีส่วนแบ่งมากกว่า 4.1%ประเทศไทยของเราครับก็ยังมีโอกาสอีกมาก แล้วก็จากศักยภาพของเรานะครับ รัฐบาลก็สนับสนุนเต็มที่ และก็ผลักดันให้ตั้งศูนย์อุตสาหกรรมฮาลาลและก็ขยายตลาดการค้าฮาลาลด้วยนะครับศูนย์กลางอาหารของภูมิภาคครัวฮาลาลโลก อยู่ไม่ไกลระเบิดศักยภาพประเทศไปด้วยกันได้ครับ